ภาพ ไม่มีถลอกเลยไหมเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะคือลายอะครับลายมันไม่สึกเลยเป็นจอกล้องมองหลัง
รับรองว่าขับคันนี้แล้วดูดีแน่นอน
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับโชว์รูมรถมือ 2 พร้อมศูนย์บริการนะครับวันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆมาดูรถญี่ปุ่นนะครับตัวไซส์ใหญ่ของเขา D segment ยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับคือตัวนี้เลยครับ Honda Accord นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.0E ปี 2017 นะครับเอาง่ายๆก่อนเลยสรุปง่ายๆว่าคันนี้ที่น่าใช้เลยหลักๆเลยนะครับคือรถสวยแล้วก็ราคาย่อมเยาราคาไม่แรงงบแค่ 749,000 บาทเนี่ยซื้อได้แค่รถเก๋งไซส์กลางอัลติสหรือว่า Civic เท่านั้นเองแต่คันนี้น่าใช้กว่าเยอะมากทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งภาพลักษณ์ที่ออกไปนะครับรับรองว่าขับคันนี้แล้วดูดีแน่นอนเดี๋ยวรถจะน่าใช้ขนาดไหนสภาพรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Accord ตัวนี้นะครับเป็น Accord ตัว Generation ที่ 9 นะครับแล้วก็เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัว Generation ที่ 10 เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัว Minor ตัวนี้กันก่อนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์ตัวนี้สวยแล้วก็ยังดูทันสมัยอยู่จริงในส่วนของไฟหน้านะครับเนี่ยไฟหน้าที่ได้มาเป็นแบบ Full LED แล้วนะครับมี Daytime Running Light วิ่งให้เห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามเลยนะครับไฟเลี้ยว ก็ดูทันสมัยเป็น LED แล้วนะครับแล้วก็ตัวไฟใหญ่เนี่ยเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง LED เนี่ยข้อเด่นก็คือส่องสว่างแล้วก็บำรุงรักษาง่ายนะครับโคมไฟเนี่ยยังใสอยู่นะครับไม่เหลืองนะครับแล้วก็ไม่มีรอยแตกลายงานะครับก็อาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับมองใกล้ๆไม่รู้แน่นอนนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าโครเมียม ทั้งดุ้นเลยนะครับตรงกลางแล้วก็มีเหลี่ยมสันนะครับก็ดู โดดเด่นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่อันนี้เด่นจริงๆเพราะว่ากระจังหน้าเขาเนี่ยโครเมียมทั้งเซตเลยนะครับก็ถือว่าทำให้ตัวโลโก้ Honda เนี่ยเด่นขึ้นมาเลยนะครับข้างซ้ายนะครับดูสภาพไฟเห็นไหมครับ โอ้โหไฟนี่ไม่มีร่องรอยของการแตกลายงาเลยนะครับยังใส อยู่นะครับอันนี้แล้วก็ดูดีมากนะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ตัวกันชนเนี่ยจะยังไม่มีสปอตไลท์ด้านล่างมาให้นะครับก็จะเป็นแค่ตัวพลาสติกที่มีลักษณะรังผึ้งอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีรังผึ้งช่องรับลมอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีลิ้นตรงนี้จะมีโครเมียมตัดเข้ามาเส้นหนึ่งนะครับก็ดูสปอร์ตดูดีนะครับในส่วนของสภาพกันชนหน้าคันนี้ สีใหม่เอี่ยมนะครับอันนี้คันนี้มีเก็บสีกันชนหน้ามานะครับก็มีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับก็ตอนนี้เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับรับรองว่าสภาพตอนนี้สวยงามแน่นอนนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัว Minor เนี่ยจะเป็นลายใหม่แล้วนะครับจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับเป็นลักษณะปัดเงาแล้วก็ตัดด้วยสีดำไม่มีร่องรอยการเบียด ฟุตบาทใดเลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับหน้าปัดนี่ยังเงาสวยงามเลยนะครับยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยาง 225 50 ขอบ 17 นะครับตัวนี้เป็นมิชลินนะครับแต่ตัวนี้ยางเนี่ยจะปีลึกนิดนึงนะครับเป็นยางติดรถมาเลยปี 2017 นะครับแต่ว่าสภาพดอกยางเนี่ยให้ดูครับ ยางติดรถแต่สภาพดอกยางเนี่ยลึกมากเลยเห็นไหม คือรถวิ่งไม่เยอะนะครับคันนี้วิ่งประมาณ 90,000 กิโลในส่วนของยางนะครับก็ผมว่าใช้ได้อีกประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีก็ยังใช้งานได้นะครับตัวถังนะครับเดิมแน่นอนนะครับ นี่เคาะให้ดูบางๆเดิมๆเลยนะครับสีสันสวยงามนะครับต่อมาในส่วนของกระจกข้างนะครับกระจกข้างจะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วครับแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้ก็ดูเรียบๆดีนะครับ ข้ามมาตัวภาษีนิดนึงครับตัวภาษีอันนี้เป็น 2564 นะครับอันนี้ธันวาคมนะครับภาษีก็ยังไม่หมดนะครับขับได้ถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านข้างต่อนะครับจะมีคิ้วโครเมียมเส้นนี้วิ่งที่กระจกยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ตรงคิ้วรีดน้ำตรงนี้ก็เป็นลักษณะของตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่า ดีไซน์ออกมาก็ดูหรูหราดีนะครับแล้วก็มือเปิดที่ให้มาเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับแล้วก็นี่ปุ่ม Smart Entry นะครับแค่เราอยู่ใกล้ๆรถนะครับรถก็เปิดได้แล้วนะครับถ้าอยากล็อกก็แค่กดปุ่มนี้นะครับรถก็จะล็อกทันทีโครงสร้างประตูหน้านะครับน็อตทั้ง4ตัวนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกระดูกงูกันต่อนะครับนี่กระดูกงูนะครับแต่ใครอยากให้ใครเพื่อนๆได้เห็นรถคันนี้นะสภาพใหม่จริงกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ นี่เม็ดสปอตเดิมชัดเจนนะครับไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับ เม็ดสปอตเดิมนะครับเห็นไหมครับชัดเจนไม่มีร่องรอยการทำสี เม็ดสปอตอึ๊บเม็ดสปอตโอ้ไม่อยากแกะมากเดี๋ยวแกะยากด้วย รถค่อนข้างใหม่แกะยากจริงแป๊บนึงนะครับโอเค เม็ดสปอตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับสภาพดีมากกลอนประตูนะครับ เดิมไม่มีรอยขันนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กเห็นไหมครับไม่มีร่องรอยการพ่นสีหรือว่าแกะใดทั้งสิ้นนะครับมาดูตัวเพจนิดนึงครับ เพจเห็นไหมครับหมุดเดิมไม่ย้ำใหม่นะครับแล้วก็เพจไม่มียับเลยนะครับอันนี้นะครับเลขชัสซีก็ลงท้ายด้วย 156 นะครับนี่สติ๊กเกอร์นี่สติ๊กเกอร์โรงงานเห็นไหมที่แปะตรงนี้เห็นไหมเดิมๆเลยนะครับรถถ้าเคยทำสีเนี่ยส่วนใหญ่สติ๊กเกอร์เนี้ยสีจะแลบเข้ามาหรือไม่เขาแกะออกไปนะครับอันนี้เคาะป้องป้องป้องเลยเห็นไหมบางๆเลยดูน็อต สี่ตัวไม่ขยับเลยเห็นไหมครับนี่ครับน็อตที่หิงดูง่ายกว่านะครับชัดเจนนะครับสี่ตัวเห็นไหมครับ ไม่มีล้มไม่มีอะไรเลยนะครับสภาพดีมากนะครับนี่เคาะดิดๆนิดนึงมือเปิดนี่โอ้โหโครเมียม ไม่มีถลอกเลยเห็นไหมไม่มีหลุดไม่มีร่อนไม่มีลอกเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่โครงสร้างนะครับ กระดูกงู อึ๊บเห็นไหมครับ เม็ดสปอตชัดเจน อึ๊บเม็ดสปอตชัดเจน โอเคด้านหลัง อึ๊บ เม็ดสปอตชัดเจนมุมเนี้ยถ้าชนเนี่ยมุมเนี้ยแต่งยากยังไงก็เห็นชัดนะครับแล้วก็นี่ดูอีกจุดหนึ่งครับนี่ที่กระจกนะครับโลโก้ Honda เห็นไหมครับ ถ้าชนมากระจกเปลี่ยนเนี่ยโลโก้ Honda ไม่อยู่แน่นอนนะครับล้อหลังนะครับตัวสภาพล้อแม็กเป็นไงครับโอ้โหคมกริบ ปัดเงาแทบไม่มีถลอกเลยเห็นไหมครับไม่มีรอยขูดถนนเลยนะครับตัวสีดำนี่ยังชัดเจนอยู่เลยนะครับซุ้มล้อนะครับสภาพซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อคันนี้นะครับก็ด้านหลังเห็นไหมครับ มีขุยนิดหน่อยนะครับคันนี้ อาจจะเคยแบบอัดฉีดมานะครับมีขุยนิดนึง นะครับ แต่ว่าถ้าข้างในยังสวยอยู่เห็นไหมครับดีไซน์ด้านหลังเริ่มจากไฟท้ายก่อนนะครับไฟท้ายเนี่ยได้เป็น LED แล้วนะครับเห็นไหมครับเส้นไฟทับทิม LED สวยงามสภาพโคมไฟเนี่ยเห็นได้เลยว่า ยังใสอยู่นะครับนี่ไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงาเลยนะครับแล้วก็มีคิ้วตรงกลางฝากระโปรงนะครับวิ่งหนึ่งเส้นคิ้วโครเมียมเห็นไหมครับดูสภาพสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่สติ๊กเกอร์บอกว่าให้ลอกออกนะครับแต่นี่ยังอยู่เลยนะครับแล้วก็ไฟด้านหลังขวานะครับดูสภาพโคมครับ โอ้โหใสกริบนะครับไม่แตกลายงาไม่เหลืองนะครับกันชนหลังก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็แตกต่างจากเดิมนิดนึงก็คือจะมีคิ้วเส้นนี้วิ่งเห็นไหมครับ โอ้โหคิ้ววิ่งทั้งเส้นก็ดูโดดเด่นขึ้นนะครับแล้วก็มีด้านพิมพ์ด้านหลังโดยรวมด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนจากตัวเก่าไม่เยอะนะครับในแง่ของการดีไซน์นะครับแต่ว่าจะได้เป็นไฟ LED วิ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวฝาท้ายกันต่อนะครับฝาท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ดูโครงสร้างกันต่อนิดนึงนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับรางน้ำนี่เห็นเลยครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับสีเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ ไล่มาด้านขวานะครับ เม็ดสปอตชัดเจนนะครับเห็นไหมครับตะเข็บของตะเข็บชัดนะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับก็ก่อนอื่นเข้ามาต้องตินิดนึงก่อนเลยนะครับคือกว้างนะครับแต่ว่าค่อนข้างเตี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะ กว้างกว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรวะสูงกว่านี้นะครับน่าจะเก็บอะไรจุกว่าอันนี้มันดูกว้างแต่มันดูเตี้ยๆนิดนึงดูพรมก่อนครับดูสภาพคันนี้ครับดูพรม เห็นไหมครับ นี่เดิมๆเลยไม่มีขาดไม่มีเป็นขุยแล้วก็ไม่มีเป็นถลอกเลยนะครับดูโครงสร้างด้านหลังครับนี่เม็ดสปอตชัดเจนรูกลมเห็นไหมครับ รูกลมรูกลมนะครับสีเดิมๆใสๆเลยนะครับรถถ้าโดนมาสีจะไม่ได้สีแห้งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวยางเก็บอะไหล่กันนี่ Honda จะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมเวลาตั้งขึ้นมานะครับเขาจะมีปีกรองรับไว้ให้นะครับ อันนี้พวกโฟมที่เก็บพวกแม่แรงหรือว่าพวกประแจพวกนี้อยู่ครบนะครับโฟมอยู่ครบนะครับแล้วก็ชุดอันนี้เป็นชุดอะไรเอ่ยชุดประแจนะครับอันนี้ก็มีให้อยู่ครบนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ติดแก๊สโฟมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลุยไปหรือว่าตัดขาดนะครับ แล้วก็ดูพื้นยางอะไหล่นะครับ ดูสภาพสีเดิมๆเลยนะครับ แห้งๆนะครับ พวกเสนสันตะเข็บนี่ชัดเจนนะครับ ดูแผงตั้งท้ายครับ sealer เห็นไหมครับ สีเดิมๆเลยนะครับ sealer ยางอะไหล่นี่ต้องบอกว่าเคยลงดินมาแล้วนะครับ บางคันที่ผมรีวิวเนี่ยจะเห็นว่าไม่ลงดิน อันนี้มีร่องรอยการลงดินมาแล้วนะครับ แต่ว่าได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ บางทีเป็นล้อกระทะนะครับ แหมสภาพนี่ จริงๆนะถ้าใครเห็นพรมเนี่ยมาซูมตรงนี้ให้ดูนี่พรมดูดิ โอ้โห สภาพแบบดีมากจริงๆนะสำหรับพรมด้านหลังนะครับล้อแม็กด้านหลังขวานะครับ ก็สภาพล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมไม่มีรอยขูด ไม่มีเบียดถนนเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับ ยางเป็นยางติดรถปี 2017 เหมือนกันนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อด้านหลังขวานี่สภาพดีกว่าด้านหลังซ้ายเห็นไหมครับกำมะหยี่สภาพดีอยู่นะครับ มีร่องรอยของพวกขี้โคลนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ฉีกขาดนะครับ ไม่เป็นขุย นี่ซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจกำมะหยี่นี่ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับดูโครงสร้างก่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับปุ๊บมาอย่างนี้นะครับ แกะยางนิดนึงเม็ดสปอตชัดเจนนะครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ ชัดเจนกลอนประตูนะครับน็อตประตูเห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ4ตัว มาที่ประตูหน้าขวานะครับ ประตูหน้าขวา เริ่มจากโครงสร้างหลักก่อนแล้วนะครับ กระดูกงูเม็ดสปอตชัดเจนนะครับตำแหน่งนี้ครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้ต่อครับเม็ดสปอตชัดเจนเห็นไหมครับกลอนประตูเดิมไม่มีรอยขันนะครับสติ๊กเกอร์บอก pressure ลมยางเห็นไหมครับไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีสีแลบเข้าไปนะครับ ประตูหน้านี่ดีดให้ดูป๊องๆเลยนะครับ แล้วก็นี้เป็น Smart Entry เป็นปุ่ม Smart Entry นะครับ ทั้งประตูทั้ง 2 บานเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็สภาพเครื่องยนต์กันต่อนะครับ Honda เนี่ยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะมีเสียงวาล์วเล็กๆนะครับ ก็เป็นปกติของเขานะครับ แต่ว่าเราจะเห็นได้เลยว่าไม่มีเสียงรบกวนอื่น น้อยอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกก้าน หรือว่าพวกข้อต่างๆนะครับ อันนี้เครื่องเดินนิ่งเรียบ มาดูที่เครื่องได้เลยนะครับ นี่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 ซีซีนะครับ single overhead camshaft 4 สูบ iVTEC นะครับ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 155 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ อันนี้มาดูสภาพโดยรวมของห้องเครื่องกันดูนะครับ ดูความแห้งเห็นไหมครับ แล้วก็ดูสีของพลาสติกต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ สีของพลาสติกนะครับ ไม่มีการแตกลายงา ไม่ขาว ไม่ซีดนะครับ ดูครับ หม้อพักต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ สีนี่ดำเดิมสวยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตัวรอบเครื่องยนต์ครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเยิ้มเลย พวก mark โรงงานอยู่ครบ ฝาวาล์วนะครับ นี่ไม่มีน้ำมันแลบออกมาเลยนะครับ โอ้สภาพห้องเครื่องนี่ถือว่า แห้งๆกันเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้มี ตัวเหล็กค้ำโช้คให้มาด้วยนะครับซึ่งอันนี้จะช่วยในเวลาที่เราเข้าโค้งจะกระจายแรงทำให้เราเข้าโค้งได้นิ่งขึ้นนะครับรุ่นอื่นไม่ค่อยมีให้นะครับโครงสร้างนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับเป็นจุดง่ายๆถ้ารถชนเนี่ยจุดนี้สังเกตง่ายสุดนะครับ ดูก่อนเลยครับอันนี้แหมแงะมาดูนิดนึงครับนี่ sealer เห็นไหมครับ sealer เดิมๆโรงงานกดยังนิ่มอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวกเม็ด spot ต่างๆเห็นไหมครับสีเดิมไม่มีการพ่นแลบเข้าไปนะครับรูกลมชัดเจนสติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่เห็นไหมครับไม่มีการพ่นสีใดๆเข้าไปทั้งสิ้นนะครับไปด้านซ้ายนิดนึงนะครับด้านซ้ายไล่มาเห็นไหมครับตะโคงตะเข็บชัดเจนนะครับนี่ ฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีร่องรอยการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ขอไล่มาที่ตัว ด้านหน้านะครับนี่ด้านข้างตัวเบ้าโช้คเห็นไหมครับสีเดิมๆครับตัวน็อตเบ้าโช้คไม่เคยถอดเลยนะครับ sealer คมชัดนะครับเม็ด spot ชัดเจนนะครับไล่มาด้านบนนะครับนี่เม็ด spot สวยงามชัดเจนรูกลมรูกลมเห็นไหมครับรูกลม เม็ด spot ชัดเจนนะครับนี่ไล่มาดูพลาสติกแผงปิดด้านหน้าเห็นไหมครับสภาพนี่แบบ สวยจริงๆนะครับมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับอันนี้มีร่องรอยถลอกนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมนี่ไม่เยินเลยนะครับรถข้างหน้าเวลาแกะพวกนี้มาเนี่ยสภาพมันจะไม่เดิมกิ๊บเกิบมันจะแบบแตกหัก หรือว่าสภาพมันจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับอันนี้ครับดู ชัดซีกันต่อนะครับดูด้านหน้ากันต่อครับคานบนหม้อน้ำเม็ดสปอตชัดเจนรูกลมรูกลมนะครับมาที่เบ้าโช้คด้านขวาเห็นไหมครับ สีเดิมๆไม่มีสีแลบพ่นเข้าไปเลยนะครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดเห็นไหมครับ
ภายในของ Honda Accord เนี่ยจะมี2สีนะครับก็คือจะมีสีครีมนะครับอันนี้กับสีดำนะครับซึ่งอยู่กับตัวสีของรถภายนอกนะครับอย่างคันนี้รถภายนอกออกสีเข้มหน่อยนะครับเทาดำข้างในก็จะออกเป็นสีสว่างหน่อยก็คือสีครีมนะครับ ก็โดยรวมนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์สะดวกแล้วก็วัสดุกันต่อนะครับก็ในส่วนของอันแรกเลยนะครับคู่หน้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับอันนี้เป็นข้อเด่นนะครับเพราะบางตัวจะให้เบาะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียวนะครับส่วนของ ลักษณะการนั่งนะครับ position ของการนั่งของคนขับเนี่ยก็ถือว่านั่งสบายนะครับวิสัยทัศน์ข้างหน้าเนี่ยกว้างดีนะครับกระจกมองข้างเนี่ยชมเลยว่าค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ชมมองง่ายพวงมาลัยเนี่ยที่ให้มาจะเป็นแบบ4ก้านนะครับก็เป็นลักษณะพวงมาลัยหนังนะครับนะแล้วข้างบนเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับซึ่งพวงมาลัยดูสภาพครับโอ้โหกริบจริงๆเห็นไหม ตัวหนังนะครับยังไม่เงาเลยไม่ถลอกเลยไหมครับ เดิมๆเลยนะครับมีฝั่งนี้นิดนึงนะครับเนี่ยเป็นรอยถลอกนิดหน่อยมือจับนะครับแต่สภาพถือว่ารับได้นะครับแล้วดูด้านบนครับ โอ้โหตัวลายไม้เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยยังดูดีอยู่เลยนะครับตรงกลางของตัว พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นตัวปรับ วิทยุต่างๆนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ปรับพวกระบบ Entertainment ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัววางสายกับรับสายในส่วนของวิทยุนะครับ แล้วก็ด้านขวาคันนี้มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ ดูสภาพของตัวนี้ชอบลอกนะครับ ใครที่ดูรถบ่อยๆ จะรู้ว่า Honda ตรงนี้ชอบลอกบ่อยๆ ถุงลมนิรภัยเนี่ยต้องตินิดนึงนะครับว่ารุ่นนี้ให้มาน้อยจริงๆครับ ปกติแล้วรถไซส์เนี้ยถุงลมนิรภัยจะได้ประมาณ 4 ลูกได้ แต่ตัวนี้มีให้แค่ 2 ลูกนั่นเองนะครับ ก็คือมีที่พวงมาลัยคนขับ แล้วก็มีที่คนนั่งด้านซ้ายนะครับ มาต่อกันที่ม่านวัดนะครับ ม่านวัดเนี่ยเป็นแบบ3วงนะครับ แล้วก็เป็นเรืองแสงนิดๆเห็นไหมครับ มีเส้น 2 เส้นนี้นะครับก็เป็นลักษณะของ Honda ที่เขาชอบทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ เป็นในส่วนของรอบเครื่องยนต์นะครับ นี่ผมเร่งให้ดูเป็นไง รถอันนี้ smooth เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นส่วนของความเร็วนะครับ แล้วคันนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของหน้าจอแสดงผลบอกเลขไมล์นะครับ คันนี้วิ่งไป 90,000 นะครับ รถประมาณ 4 ปีนะครับ ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็สภาพภายในกับภายนอกเนี่ยกริบจริงๆครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เรามีการเช็คกับทาง Honda เรียบร้อยแล้วว่ารถประวัติมีการเข้าศูนย์ตลอดจริงๆนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของเก ความร้อนนะครับ แล้วก็ระดับน้ำมันนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถผู้บริหารนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ซึ่งรถผู้บริหารเนี่ยข้อดีคือรถเนี่ยจะมีการบำรุงรักษาเข้าศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่เอารถไปใช้ต่อเนี่ยสบายใจได้ว่ารถมีการดูแลอย่างดี สามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากเช็คนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามีไม่กี่ที่ที่กล้าให้เช็คขนาดนี้นะครับ ต่อมาที่บริเวณกลางนะครับแดชบอร์ดนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นวัสดุ soft touch ด้วยนะครับสำหรับตัวแดชบอร์ดด้านหน้า ให้เป็นสีดำมา grain ดูลักษณะสภาพ grain เห็นไหม คือลายอะครับลายมันไม่สึกเลยไม่ถลอกเลยเห็นไหม คอนโซลหน้าเนี่ยถ้ารักษาไม่ดีตรงนี้จะถลอกนะครับ แล้วก็ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลโอ้โหดูสภาพเลยครับ ใหม่จริงๆครับสภาพ แล้วก็มีจอ 2 จอนะครับสำหรับ Honda เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นจอหลักๆ คือเป็นจอกล้องมองหลังนะครับ นี่ตัวนี้มีกล้องมองหลังเห็นไหมครับ กล้องมองหลังเนี่ยสามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ จะให้กว้างหน่อยนะครับเห็นไหมแคบนิดนึงนะครับ หรือว่าจะเล็งไปแค่จุดด้านล่าง แล้วก็ลงมาที่จอตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นจอที่ควบคุมในส่วนของระบบ Entertainment แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ นี่ครับจะมีเส้นนี้ครับเป็นตัวสีเงินนะครับ ตัดกับหน้าจอนะครับ ดูวัสดุ high gloss ใช่ไหมสภาพ ไม่มีถลอกเลยไหมในตัวเนี้ยดูดียังใหม่อยู่เลยอะ แล้วก็หน้าจอควบคุมระบบ Entertainment ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ หรือว่า Audio ต่างๆนะครับ อันนี้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยฟังเพลงจากโทรศัพท์ขึ้นมาบนนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็หน้าจอถือว่าค่อนข้างไวนะครับ จะกดปุ่มโทรศัพท์ต่อโทรศัพท์ อันนี้ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ บางรุ่นเนี่ยจับแล้วค่อนข้างช้านะครับ อันนี้ก็ให้มาถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นหน้าจอ 2 ดินขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับ ลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับ แอร์ที่ให้มาเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับเป็นแบบ Dual Zone ด้วย สามารถแยกความเย็นด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ สมมุติว่าด้านนี้เป็นคนขี้หนาวก็ปรับร้อนหน่อย ก็มีส่วนของแอร์หลังกดตรงนี้ได้นะครับ ตรงกลางนะครับ ช่องตรงกลาง โอ้โห ตรงกลางนี่เป็นลักษณะของวัสดุ high gloss นะครับ metallic นี่ตรงกลางเปิดเข้ามานะครับ อันแรกก็จะมี USB ให้ 1 ช่องนะครับ โอ้ดูครับใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ มีที่จุดบุหรี่นะครับ โอเค ลงตรงกลางในส่วนของคอนโซลกลางก็จะเป็นเกียร์นะครับ ดูลักษณะวัสดุเห็นไหม ยังเงาอยู่เลยนะครับ มีเส้นขนแมวนิดๆเบาๆ แต่ว่าโดยรวมนี่ถือว่าใหม่มาก ดูหัวเกียร์ครับ หัวเกียร์เนี่ยเป็นจุดบ่อยๆ ที่เราใช้สัมผัสบ่อยๆนะครับ ดูดิ มันยังด้านอยู่ไม่เงาไม่สึกเลยไม่ถลอกเลยเห็นไหมครับ ดูแลดีจริงๆ ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของช่องเก็บของตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นช่องเก็บของนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ก็อันนี้ก็เป็นช่องวางอีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนนะครับ เป็นหนังสีครีมนะครับ ด้านในเปิดเข้ามาเป็นที่เก็บของ แล้วก็มีปุ่ม power outlet ให้ 1 ปุ่มนะครับ HDMI ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี USB ให้ด้วยนะครับ โอ้โห ดูใหม่เอี่ยมจริงๆ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะที่ให้มาเนี่ยเป็นเบาะสีครีมนะครับ ดูด้านซ้ายครับ ผมบอกเลยครับว่าใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงจริงๆครับ ดูสภาพเบาะ ของคนนั่งข้างครับ ไม่มีทรุดนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีย่นเลยนะครับ นี่สภาพใหม่จริงๆนะครับ สภาพเบาะของคนขับนะครับ อันนี้เห็นไหมครับโหดูสภาพได้เลยครับ ไม่มีถลอก ไม่มีย่น ไม่มีทรุดเลยนะเบาะปีกฝั่งเนี้ย ฝั่งขวาเนี่ยมีนิดนึงนะครับ บอกตรงนะครับด้านขวานี่มีตัวเนี้ยที่รู้สึกว่าเบาะมันทรุดๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามองโดยรวมเนี่ยโอเคแน่นอนครับ สภาพก็ตัวแผงประตูนะครับ ดีไซน์แผงประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะคือเป็นสีครีมนะครับ ตัดด้วยสีดำแล้วก็มีลายไม้สีน้ำตาลตรงนี้ให้ เพิ่มความหรูหราให้นะครับ วัสดุมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมเห็นไหมครับ สภาพนี่แบบดีมากเลยยังเงาอยู่เลยเห็นไหม มือเปิดนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าถ้าดูแลรถไม่ดีก็ชอบถลอกนะครับ หรือว่าสึก แล้วก็บริเวณตัวในส่วนของตัวลายไม้ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวที่วางแขนนะครับ ที่วางแขนเนี่ยก็จะเป็นสี high gloss ครับ เป็นสี black piano นะครับ ก็ดูดีนี่ดูสภาพของตัว กระจกก็ได้ครับ ที่ปรับกระจกนะครับเป็นออโต้แค่บานเดียวนะครับ แต่ว่า แล้วบานอื่นเป็น manual อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นของ Honda เนี่ยยังได้ออโต้บานหน้าคู่เลยนะครับ แต่ว่าเราดูลักษณะของตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ถ้ารถดูแลไม่ดีเนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวนี้ชอบที่จะสึก หรือว่าสภาพมันจะเห็นเลยว่า มันจะไม่เงาอย่างเงี้ย ผมอยากให้เน้นที่สภาพเพราะว่ารถมันอยู่กับเราไปอีกหลายปี คงไม่มีใครซื้อรถไป 3 เดือนแล้วขายนะครับโดยธรรมชาติพวกเราใช้รถก็ต้องมี 3 ปี 5 ปีนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆเลือกที่คุณภาพของรถเป็นตัวหลักนะครับราคาเป็นตัวประกอบดีกว่านะครับเน้นที่สภาพเพราะราคาจริงๆต่างกันอาจจะรถไม่สวยกับรถสวยเนี่ยถ้า Accord เนี่ยเพราะผมเรียนตรงๆนะ ต่างกันประมาณ100,000เหมือนกันถ้าพูดผมพูดตรงๆนะแต่สภาพที่ได้มาเนี่ยมันคนละเรื่องเพราะ100,000ที่คุณคิดว่าคุณประหยัดจริงๆแล้วไม่ประหยัดเพราะสุดท้ายแล้วคุณต้องเอากลับไปซ่อมแล้วบวกกับคุณซื้อรถคุณใช้5ปี3ปีเนี่ยคุณนั่งอยู่บนรถทุกวันน่ะ คุณขึ้นมาคุณเห็นก็หงุดหงิดแล้วอ่ะแบบเดี๋ยวเสียมั่งโอ้อันนี้ก็ไม่สวยอันนี้ก็ถลอกเหลือเกิน เพราะรถเนี่ยเวลาที่มันกลับมาทำบิ้วให้มันสวยเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมผมแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นที่คุณภาพจริงๆในการเลือกสินค้านะครับดูที่ราคาเหมาะสมนะแต่ถ้าใครที่เน้นราคาว่าต้องถูกจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นรถที่เป็นอีกเกรดหนึ่งก็มาที่ผ้าหลังคานะครับผมชอบผ้าหลังคาของ Honda นะครับคือเขาให้เป็นแบบผ้านะครับซึ่ง Honda วัสดุที่เป็นแบบผ้าเนี่ยจะใช้ในรถยุโรป เท่านั้นรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของกำมะหยี่อยู่นะครับเนี่ยดูผ้าหลังคาเป็นไงครับ ไม่ตกท้องช้างนะครับยังตึงอยู่แล้วก็ สภาพนี่แบบสีนี่แบบ ไม่มีเลอะไม่มีอะไรเลยไม่มีขาดเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนของม่านบังแดดนะครับม่านบังแดดตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นข้อติเหมือนกันนะครับตัว 2.0 เนี่ย ไม่มีไฟให้นะครับตัว 2.4 เนี่ยจะมีไฟให้นะครับเปิดแล้วมีไฟอันนี้ก็ รู้สึกว่าด้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับรถราคาประมาณล้านกว่าบาทอันนี้เป็นไฟส่องสว่างให้2ดวงนะครับแล้วก็มีที่เก็บแว่นให้อันนี้ใช้งานได้หมดนะครับ นี่ม่านบังแดดนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเปิดได้นะครับ เสียดายไม่มีไฟให้นะครับของตัว Book Service แล้วก็ตัวรถคันนี้ว่าเป็นรถป้ายแดงมือเดียวจริงๆหรือเปล่านะครับนี่อันนี้เป็นในส่วนของตัว Book Service โอ้แต่คันนี้ไม่มี Book Service มาให้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีการเช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วว่ารถได้เข้าศูนย์ถูกต้องแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเล่มทะเบียนกันต่อนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ Honda Accord นะครับนะปี 2017 เห็นไหมครับปี 2017 แท้นะครับตัวนี้โอเคก็ เลขตัวถังนะครับ100156นะครับอันนี้ต้องตรงกับตัวเพจที่เราเคยให้ดูด้านข้างนะครับอันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับอย่างที่แจ้งนะครับ แล้วก็ดูหน้า 18 นะครับหน้ารายการบันทึกเจ้าหน้าที่เห็นไหมครับ โอนกรรมสิทธิ์ Honda Leasing แค่ครั้งเดียวนะครับก็คือมือเดียวนั่นเองนะครับเขามีการจัดเช่าซื้อ Honda Leasing นะครับแล้วก็โอนกลับเข้ามานะครับก็คือคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวปี 17 แท้ๆแน่นอนนะครับเข้ามาสู่ด้านหลังกันดีกว่านะครับด้านหลังเนี่ยอันนี้ต้องชม Honda เลยนะครับ Legroom นะครับในส่วนของการนั่งก่อนองศาเบาะนั่งเนี่ยสบายแน่นอนผู้บริหารนั่งสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ legroom นะครับเหลือ อันนี้ถือว่าเหลือคนตัวใหญ่ผมว่ายังนั่งสบายนะครับ headroom เหลือ อันนี้สบายจริงๆแล้วก็เบาะเนี่ย กว้างจริง อันนี้เบาะกว้างชมเลยว่ากว้างนะครับ เพราะฉะนั้นภายใน Honda เนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันกว้าง กว่านะครับ บางรุ่นที่เป็นรถ segment เดียวกันนะครับสำหรับ Gen 9 ตัวนี้ โอเค เบาะนะครับ เบาะหลังนะครับ ก็เป็นสีครีมเหมือนข้างหน้า อยากให้ดูสภาพเบาะนิดนึงครับ โอ้โห เป็นไงครับ เห็นไหม ไม่มีรอย ยับไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับ ไม่มีการเปื้อนเลยนะครับ เจ้าของเก่านี่ดูแลดีจริงๆ อันนี้เดิมๆไม่ได้เปลี่ยนมาด้วยนะครับ ดูที่แผงประตูก็ได้ครับ ดูแผงประตูด้านข้างดูสิ เหมือนไม่ได้นั่งเลยดูตัว back panel ตัวนี้ดิ โอ้โห แบบไม่มีรอย scratch เลย ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ มือป่งมือเปิดนี่ใหม่มาก แล้วก็ตัวนี้มีม่านหลังให้นะครับ ม่านที่กระจกข้างนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบ manual นะครับ เผื่อว่าแดดร้อนเห็นไหมใช้งานได้ปกติครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ มีมือจับให้นะครับ ดูผ้าหลังคาด้านหลังครับ โอ้โห สภาพนี่ไม่เลอะเลยเห็นไหม ไม่มีเลอะ ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูอันนี้มีม่านหลังให้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็น มาตรฐานแล้วนะครับ มี ISOFIX ให้นะครับสำหรับใครที่ใส่เบาะคาร์ซีท นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานณปัจจุบันแล้ว ดูนี้ครับโหให้ดูอันนี้นิดนึงดูพรม อันนี้พรมที่ติดมาดูสภาพดิ แล้วเดี๋ยวให้ดูพรมที่ตัวรถจริงๆ ดูดิ โอ้โห สภาพพรมนี่ เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ดีมากจริงๆ ไม่มีเลอะไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยเขาโทษนะครับ โอ้โห เจ้าของเก่าถือว่า ดูแลดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ สามารถปิดเปิดมาจากด้านหน้าได้นะครับ อันนี้ก็ปรับความแรงของพัดลมให้ได้นะครับ ภายใน Honda นี่ก็ชื่นชมในแง่ของความสะดวกความใหญ่ละกัน นั่งสบายมากนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับรถผู้บริหารได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาและโปรโมชั่นกันต่อดีกว่านะครับ
เป็นไงบ้างครับ Honda Accord คันนี้เรารีวิวไป น่าใช้ใช่ไหมครับที่บอกครับคันนี้รถเดิมแน่นอนป้ายแดงมือเดียวนะครับ วิ่งแค่ 90,000 กิโลนั่นเอง และภายในเนี่ยใหม่มากภายในนี่ยืนยันว่าใหม่มาก ใครไม่ได้ของจริงจะบอกแล้วว่าภายในนี่สุดๆนะครับใหม่จริงๆ และตระกูล Honda Accord อย่างที่บอกนะครับ เป็นรถยอดนิยมนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องของตระกูล Honda เขาเลยนะครับ Maintenance ก็ง่ายรถไม่ค่อยจุกจิกนะครับ คันนี้ใครได้ไปเนี่ยใช้ได้ยาว เรามาฟังส่วนของราคาต่อดีกว่านะครับ คันนี้นะครับออกห้างนะครับ 1,385,000 บาทนะครับ เราขายเพียง 799,000 บาท 799,000 บาทนะครับ แต่ถ้าใครดูจากคลิปนี้นะครับ YouTube หรือ Facebook ของเรานะครับ เราลดให้อีก 50,000 บาทนะครับ ขายแค่เพียง 149,000 บาทกับรถใหม่แท้ๆสภาพเดิมมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับ ราคานี่เหมือนเราซื้อ Honda Accord ในราคา Honda Civic ใครเข้ามาก็นึกว่าเราออกรถตั้งแต่ป้ายแดงแน่นอนนะครับกับสภาพแบบนี้ ใครอยากซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสำหรับคนจัดไฟแนนซ์เรามีเจ้าหน้าที่ไปบริการถึงหน้าบ้านท่านนะครับคันนี้เป็นรถโปรโมชั่นนะครับในส่วนของของแถมเนี่ยเราไม่ได้มีให้นะครับก็อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ในส่วนของ warranty เพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้แต่รถเนี่ยรับรองว่า สวยงามแน่นอนนะครับเรา warranty ซื้อเพิ่มได้นะครับแต่รถเนี่ยมาดูแล้วผมมั่นใจว่าลูกค้าชอบแน่นอนอยากให้เพื่อนๆมาเห็นตัวจริงจริงนะคันนี้ถ้าเห็นตัวจริงแล้วมันไม่สวยอย่างที่บอกอะ คอมเมนต์มาว่าผมก็ได้หรือผมอยู่ที่เนี่ยเดินมาพูดกับผมเลยก็ได้นะผมการันตีจริงๆนะครับรับรองว่าผมดูรถมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 คันนะเอาอย่างนี้ดีกว่าคันนี้มั่นใจเลยว่ารถสวยจริงๆเดิมจริงๆนะครับแล้วก็ดูแลเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากมาดูตัวจริงนะครับสามารถที่จะมาดูได้ที่โชว์รูมเราที่สาขาแพร่กษาก็ได้นะครับที่กรุงเทพนะครับหรือว่าถ้าสะดวกมาที่สำนักงานใหญ่นะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีก็ได้นะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับแล้วก็ ฝากสุดท้ายนะครับฝากนิดนึงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางต่างของเรานะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับใครที่อยากให้เรารีวิวรถอะไรหรือว่าอยากได้ความรู้อะไรเรามีคลิปความรู้เพิ่มๆใหม่ๆมาด้วยนะครับใครอยากรู้อะไรกับรถมือสองหรืออยากรู้รุ่นไหนพิเศษสามารถสอบถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้นะครับผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ